สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสาม เวลาตีสามไบรตันจะพบกับเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลาตีสามเลออนมายอร์กาจะพบกับบาเลนเซีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลาตีสองครึ่งซังเปาลีจะพบโฮลสไตน์คีน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลาตีสองสี่สิบห้ากายาลีจะพบกับเวโรนา โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสาม เวลาตีสองสี่สิบห้าแลงจะพบกับลอง โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลาตีสองฮีลาวินจะพบกับ อาร์ เค ซี วันไว้ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลาเที่ยงคืนอันตันยาสปอร์จะพบกับซีวัสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลาตีสองสี่สิบห้าคอไทจะพบกับเมเชเลน โปรแกรมฟุตบอลซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีอัลคาดิซิยาจะพบอัลคาลิด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีอัลนาเซอร์จะพบดามักเอฟซี และเวลาเที่ยงคืนอัลอาลีจะพบกับอัลเวดา โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาพีทีประจวบ เอฟซี จะพบนครราชสีมามาสด้า เอฟซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาแพร่ยูไนเต็ดจะพบจันทบุรี เอฟซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยสอง โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลาตีสามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับซันเดอร์แลนด์ โปรแกรมฟุตบอลสกุลนาฬิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลาตีสองครึ่งเรอัลโอเบโดจะพบกับอูเอสกา โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลาตีสองครึ่งเลจิน่าจะพบกับซัสซูโอโล และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลาเที่ยงคืนครึ่งชาเก้ศูนย์สี่จะพบกับไกเซซาโลเทนและมาเดบวกจะพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ